สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพระบ้านพระเหมาราคาเริ่มต้นหลักร้อยนะคะ EP ที่ 369 แล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นเดิมจ้ะปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาท ลูกค้าโอนนะคะ มีส่วนลดให้ค่ะ แอดไลน์หรือโทรที่เบอร์ 0954146440 0954146440 นะคะ รับประกันตรงปกที่ลงแน่นอน 100% จ้ะ ขอแค่แจ้งปิดเป็นหมายเลขให้ชัดเจนนะ วันนี้นะคะ ราคาเดียวเลย มาแบบราคาเดียวเลยนะคะ390 บาททุกรายการนะคะ ไปทางบวกเพิ่ม 50 บาท โอมีส่วนลดให้นิดหน่อยนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ขอบค่ะ ด้านหลัง ถ้าไม่ชัดเจนนะคะ แอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะ หมายเลข1ค่ะ หมายเลข1นะคะ หมายเลข1นะ390ทุกรายการนะคะ วันนี้นะ มาแบบราคาแบบดีมากนะคะ ต่อมานะคะพระปิตา ด้านหลัง หมายเลข2ต่อเลยค่ะ หมายเลข3นะคะ หมายเลข3ลูกค้าโอมีส่วนลดให้นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไปทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลัง วัดระหารไร่ระยอง หมายเลข4ค่ะ เนี่ยค่ะด้านล่างมีรอยจานด้วยนะคะ หมายเลข5ค่ะ ต่อเลยนะ หมายเลขที่6นะคะ หมายเลข6จ้า ต่อเลยหมายเลขที่7นะ รูปภาพนะคะส่งทางไลน์เท่านั้นนะคะ ไม่งั้นก็ add เพจนะคะ add เพจได้ที่ช่องพระบ้านพระเหมานะคะ ต่อเลยนะหมายเลขที่8ต่อเลย หมายเลข8จ้ะ ต่อเลยหมายเลขที่9นะคะ ด้านหลัง หมายเลข9จ้ะ ต่อมานะคะหมายเลขที่10หมายเลข10ค่ะ390 บาทราคาเดียวนะคะวันนี้ ต่อมา11จ้ะ หมายเลข11นะคะหมายเลข11พระปิตาเก่าไม่ทราบที่นะคะเนี่ยค่ะให้ดูรอบๆ12ค่ะพระปิตานะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลัง หลวงพ่อนอง หมายเลข13ต่อมานะคะ14เวลาเขย่ามีเสียง ข้างในนะมีเสียงกินข้างใน ด้านหลัง14จ้ะ ต่อมา15ค่ะ ด้านหลังนะ15ค่ะ ด้านหลัง16นะคะ ต่อเลย17นะ17เลี่ยมกันน้ำแล้วนะคะ มั่นใจค่อยปิดนะคะชอบค่อยปิดเนาะ ฝากขอคอมเมนต์ขอหัวใจคนละ1ดวงก็ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ หลวงพ่อมุ้ยนะคะ หมายเลข17จ้ะ ขอบ ด้านหลัง หมายเลข18ค่ะ 19จ้ะ ต่อมานะคะ20หมายเลข20ค่ะ ต่อมานะคะ21เนี่ยค่ะมีรอยจานด้วยนะคะด้านหน้า หลัง เนี่ยค่ะด้านหลัง หมายเลข21จ้า ในงานวางศิลาฤกษ์นะคะโรงเรียนจังหวัดนครนายก หมายเลข22 23ด้านหลัง 24จ้ะ ล็อกเก็ตนะคะ หลวงปู่หงส์ณเมติ หมายเลข25นะคะ25นะคะ หลวงปู่หงส์นะคะ ราคาเดียวเลยนะคะวันนี้ มาแบบไม่กักกันเลย ขอบจ้า หมายเลข26ค่ะ26นะคะ26 27ค่ะ28นะคะ คืออะไรเอ่ยเนี่ยค่ะ แต่ว่าเก่ามากนะคะ เป็นตะกรุดหรอหรือว่าอะไรหนูก็ไม่แน่ใจ แต่มีความเก่ามากมาก เนี่ยค่ะ หมายเลข28จ้ะ28นะคะ ต่อมานะคะ29จ้ะ29ค่ะ หลวงพ่อรวยนะคะ รุ่นชนะจน ชัดมาก ถ้าไม่ชัดเจนอย่าลืมแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ หมายเลข30นะหลวงพ่อรวย ทั้งหมดนะคะ วันนี้ก็เป็น EP ที่369นะคะ390 บาททุกรายการค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ